สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าออกจากห้องพักแล้วมาแล้ว สองคนพ่อลูกกำลัง ก่อการ <laughs> พี่น้องจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งว่านี่มองหันเป็นเป็นอ่าก็สามารถเช่านอนได้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสามารถเช่านอนได้มันสิเป็นเฮือนหลังน้อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวสิพายางผ่านไปเบิ่งอยู่ ทะเลใสมากพี่น้องจ๋า ทะเลสวยน้ำใสมาก นี่สองพ่อลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ถูกเขากำลังก่อไฟนี่ เครื่องมือมาดามนั้นเก็บมาหมู่บ้านพันได้เฮ็ดมาไปกินข้าวร้านอาหารกัน บินน้อยเลยแห่ยะแห่นี้คนไร อวิสมการบูเดน เนี่ย แต่ว่ามีหนังสือพิมพ์อยู่ ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเก็บขนาดเด้อเดี๋ยวสิพามามาผัด เขาเครื่องของสู้รสน้ำปลาข้าวเหนียวก็นึ่งมาแต่หมู่บ้านเขามีเบิดสุอย่างขาดแต่น้ำมันหอยแล้วก็ลืมซื้อเนื้อพี่น้องเอ้ยว่าสิไปซื้อเนื้อมาย่างให้ลูกให้แฟนกิน ลืมนี่ ผักขมก็อยู่ใกล้ๆนี่เก็บเอา ผักขมทะเลเดี๋ยวพาไปย่างหาเก็บขนาดทะเลนั่น สองคนพ่อลูกกำลังก่อไฟ มาปิกนิกกัน ก่อนกลับบ้านถ้ามาเลี้ยมนิดจ้ะ
อ่า
ฟินโนก่อนแซ่อะ <laughs> แต่กลับเดี๋ยวฉันกลับมาเดินไปหาผักก่อนโอเคเห็นไหมเอ้าก็ยังที่ทางถิ่มนี่ บ่ได้ทางถิ่มดอกสงสัยขืนสัตว์หากเรามันได้ตายไอ้มันเนี่ย ผักขมจ้ะพี่น้องผักขมทะเลนะคะนี่ ผักขมทะเล ไม่มีใครกินดอกค่ะผักขม ซีสปิเนตนั่นเองเนาะ ไปเดี๋ยว เดินดูแต่ดงผักขมตัวนี้ผักคะน้าบ่มีมั้งแถวนี้ ดูก่อน มีไหม พี่นะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยมือเจ้า พุ่นดงผักขมจะชัดเลยเห็นบ่ พุ่นนะ เยอะ อันนี้ก็เยอะเป็นดงผักขม สิเอาอยู่จ้ะสิเก็บอยู่ มีผักหยังก็เอาผักนั่นแหละเนาะ พุ่นนะเป็นดงเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อนนี่ ดูสิคะ เยอะมาก ฟาด เจ๊จอยมาเห็นนี่เนาะเรามากมากผักตัวนี้ กินแสบกินนัวแล้ววะ ว่าเขาเจ้า ที่แรกนึกว่าเขาเจ้าบ่ให้ก่อไฟแฟนแพทย์อ่านเบิ่งให้ก่ออยู่ นี่ผักขะยงขะแยงมีเบิดเลยจ้ะพี่น้อง คะน้าทะเลก็มีนี่ไง นึกว่าไม่มีนี่ไงพี่น้องจ๋า คะน้าทะเลก็มีแต่ว่าหม่องนี้ส่วนมากสิเป็นดง ผักขมเนาะ ส่งรูปให้น้องบอลเบิ่งแม่เก็บมาบ้านด้วยนะเพิ่นว่า <laughs> สิเก็บไปอยู่ลูก เก็บไปแบ่งหมู่นะ มีเพื่อนหลายคนที่ยังไม่ได้ชิม ปีนี้ อันนี้มันเหมือน โอ้ยต้นแอเดอร์ตัวนี้ต้นถั่วเลยนี่ ต้นถั่วนะจ๊ะนี่โอ้แอเดอร์อีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าถั่วถั่วแต่ยังไม่โตเลยเนาะ ต้นถั่ว แอเดอร์ ถั่วลันเตานั่นเองเด้อพี่น้องมาดามที่เงียบๆไปน่ะนึกซื้ออยู่ โอ้ยแน่มันเห็นมาเขียวๆคุณนะ คะน้าทะเลมีมีไม่เยอะตรงนี้แต่มีเยอะแต่ผักขมทะเลเนาะ คะน้าทะเล แต่เขามีแล้วเป็นหยัง จะเก็บเอาแต่ผักขมแต่ว่าผ้ายางเลาะเบิ่งก่อนเด้อ มาฮัดกอนี่นะเพื่อร่างการงานสร้างแท้เอากอนี่ล่ะ กอไทยก็งามเบิดนั่นล่ะ สิหาอ่อนๆสิไป โอ้ยจังไดจังบ่ซื้อเนื้อมา ผัดให้ลูกให้แฟนกินแหม เลือกเอาอ่อนๆเนาะ อ่อน วิวทะเลสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อสินะ เฮ็ดกับกินกับข้าวกับน้ำกันแล้วก็สิพาไปหม้องอื่นอยู่ว่าสิพาไปเลาะเก็บผัก คะน้าเก็บผัก เก็บหม้องละนิดละหน่อยนะแม่นี่ ดงเขาจริงๆจ้ะพี่น้องค่ะดงผักตัวนี้เด้อ ดงผักอันเนี้ย เก็บเอากอละนิดกอละหน่อย มันอวบแห้งเนาะ อวบอวบมาก อวบ อวบจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ อวบหลายอันนี้ดอกอันนี้ นี่ ดอกไอ้ กุหลาบทะเลเด้อจ้ะเด้อสวย ดอกแล้วหอมหอมกลีบดอกเพิ่นหอมงามจ้ะ เห็นบ่กำลังออกเห็นบ่ สวยมากค่ะ อืม แก่หมดแล้วเห็นบ่ แก่หมดแล้ว อุ้ยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยจ้าพี่น้อง มาเก็บเอาริมๆนะ เก็บเอาริมๆหน่อย เก็บเอาริมๆนี่ นี่อันนี้อ่อนๆสวยๆเนาะ เอาเลือกเอาอ่อนๆ เลือกเอาอ่อนๆนะคะ แก่ๆถิ่มไป มันแก่ เสียอ่อนๆไปผัดให้แฟน กะลูกิน นี่เริ่มออกดอกแล้วเห็นบ่ เริ่มออกดอกแล้ว เฮ้ย จะกินยังไงหมดล่ะคะเนี่ย <laughs> งามหลาย ทั้งสวยทั้งเยอะ เฮ้ย โผดโพเนาะพี่น้องเนาะ งามงาม งามแห้ง เดี๋ยวเก็บเอาอ่อนๆ อืม อุ้ยแต่แม่เป็นพี่จอยแล้วมาพอนี่ แล้วสะเอะคักเด้อพี่น้องเลยแล้วมากมาก แล้วมักแห้ง ให้สองคนพ่อลูกนะก่อไฟไปทาจ้ะ ก่อไฟไว้รอ มาดามมาหาเก็บผัก ผักคะน้าทะเลไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อย ไปหาเก็บ เพราะว่าเฮาเฮามีแล้วจากเมื่อวานเบิ่งจิล่ะเบิ่งกอนี่จิล่ะพี่น้องพี่จอยเอ้ย เจ๋เอ้ย มาเลือกเบิ่ง มาเก็บซอยกันเนี่ย <laughs> มันหลายคักหลายแน่ แล้วก็อู้ยหญ้าตะกะแตนน่ะแต่ว่าอยู่ในเฮือนคนเด้อพี่น้องเด้ออู้ยยอดอวบยอดงาม งามคักงามแน่ มาดามแบบอู้ อ่อนซ้อน ฉันเก็บเดี๋ยวบ่ฉันเก็บเดี๋ยวบ่เว้าหยอกแฟน บ่บ่ได้บ่ได้เพิ่นว่าอยู่ในบ้านเขาว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกเล่าแหมพี่น้อง เอาอ่อนๆเนี่ยจังซี่เนี่ย อ่อนๆมันจังบ่ขม คือคะน้าทะเลนั่นล่ะเราเลือกเก็บเอาอ่อนๆจังบ่ขม อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย นั่นนะ ต้นหยังบ่ฮู้ เจ้ามาแล่นออกกำลังเกิงกำลังกาย งามสุดยอดเลยทะเลพี่น้อง เนาะ พูดสองคนพ่อลูกกำลังก่อไฟ เดี๋ยวเดี๋ยว อีกจักหน่อยเดี๋ยว เก็บผักงามไปรอเบิ่งอีกจักหน่อยมันสุดหมองหันก่อน เผื่อมัน ว่ามันมีหลายหรือบ่หลาย ถ้าบ่หลายก็สิได้ กลับ ไปเฮ็ดกับข้าวมันมีอัน สลัดอยู่เดี๋ยวสิเฮ็ดสลัดให้เขากินนำ แม่ดามว่าสิตำแตงกินกับผัดคะน้า โคกสากเอามาเบิด ขาดแต่น้ำมันหอย บันไปซื้อน้ำมันแล้วบันลืมเนื้อ มาดามก็ได้เฮ้ย เงือดไหลอู้สวยจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ ทะเล ทะเลสวยน้ำใส อืม นี่ล่ะโอ้ดงอีนี่ดงอีนี่ว่าสันดงเอ็นพักอีนี่อีหลีเลย มีแต่เพิ่นแหม เนี่ย นี่โอ้ เยอะจริงๆพี่น้องจ๋า คุณนะเยอะเป็นดง แต่เราไม่ได้เอาเยอะนะเราเอาแค่นี้เพราะว่า เดี๋ยวสิเก็บหลายๆอยู่สิ สิผ้าเก็บอีกอยู่นี่มันกำลังเริ่มออกดอกเห็นบ่ ตอนนี้สิไปเฮ็ดกับข้าวก่อน ให้ลูกให้แฟนกินก่อน สวยไหมคะพี่น้อง งามเนาะ สวยมาก สวยสวย พูดนะ <laughs> มีแต่ผักตัวนี้ล่ะ เต็มหาเต็มทะเลอยู่ โซนนี้เป็นโซน เป็นโซนผักอ่า ผักอ่า ผักขมทะเลจ้ะ นี่ห้อยคนเก็บห้อยคน เฮ็ดอีหยังนี่ ห้อยเขาตัดหญ้าถิ่มห้อยคนเก็บล่ะพี่น้อง ห้อยคนเก็บ ไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะ ชมแค่นี้แหละ ไปทำกับข้าวกัน ยอดอ่อนๆเนี่ย อ่อนบนนี่ฮึแก่แล้ว แถวนี้เป็นอ่าห้องเช่าเบิดเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เขาเอิ้นบังกะโลเนาะแล้วก็ทั้งผุดเป็นแคมปิ้งเขาเจ้าก็สิมากางเต็นท์แต่แพทย์บ่ได้พักอยู่แถวนี้หรอกแพทย์พักอยู่อันหม่องอีกหม่องหนึงจ้ะแต่ว่า ก็ ออกมาแล้วนอนแค่คืนเดียว โอ้ย มันอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง อ่อนซ้อนบ่ งามหลาย สิฮอดสองพ่อลูกมันแล้ว เยอะมาก โอ้กำลังลงกระทะลงมือสิเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ลองมึงดู โอ้ Hvad skal I lave, hva'? โอเค โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดหยังดอกพวกเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวกันเองเอาเฮ็ดไป ดึกตีดึกตี Sehen wir har ikke sådan en stor sten, hva'?
Stor sten?
Ja.
Hvad mener du?
For at kan hunden den der kan.
Der kan bare stå ovenpå der.
Jeg ved ikke, måske den vand der. อ๋อ โอเคså. ขึ้นไปหาฟืนกัน นี่พ่อแม่พี่น้อง Nå, skal jeg lave den der, hva'?
Og vi har været i gang med den der, ja.
Nå, โอเค เอาพากันเฮ็ด เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดอันนี้ข่อย
Fyld på med æg, hva'?
Ja, bare på med æg. มาเด้อปิกนิกเฮ็ดกับข้าวกันพ่อแม่พี่น้อง ให้เขาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวแพทย์สิผัดคะน้า มีปลากระป๋องอยู่ป๋องหนึ่ง ผัดคะน้าปลากระป๋อง คะน้ากับผักขมปลากระป๋อง แล้วก็สิตำบักแตง หาสดแดงๆ
Hvad mener du? Nå ja. Rulle. Rulle Marie.
อืม